สวัสดีครับ เกษตรคนรักอิสระครับ วันนี้มารีวิวการใช้ น้ำหมักมูลวัว รดต้นไม้พืชผัก ว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ อันนี้ครับ ปุ๋ยมูล ปุ๋ยมูลวัวหมัก เราตักน้ำมา ก็ ใส่แค่ครึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่งขันพอ เพราะว่าปุ๋ยมัน แรง ไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่ ครึ่งขันหรือไม่ถึงครึ่งขัน แล้วก็มาลด นี่จะลดมะเขือ แต่ก่อนใบจะเหลืองมากเดี๋ยวนี้ใบเขียว ประมาณอาทิตย์หนึ่งลดทีหนึ่ง นี้ อาทิตย์หนึ่งให้ลดทีหนึ่ง สำหรับ ปุ๋ยมูลวัวหมัก แค่สองสามวันก็จะเห็นผลแล้วใบจะเริ่มเขียวจากเหลืองๆ วันนี้จะมารีวิว ปุ๋ยมูลวัวหมัก <coughs> ที่เราลดไปเมื่อตอน วันที่สี่ตอนนี้ได้เก้าวันแล้ว เก้าวันแล้วต้นโตไวมาก นี่ไงต้นมะเขือที่เราลด ปุ๋ยมูลวัวหมัก ได้เก้าวัน โตมาก โตเร็วมาก ดู ตอนแรกต้นยังเตี้ยๆอยู่เลย เดี๋ยวจะเอารูปก่อนหน้านั้นมา มามาให้ดูด้วย นี่ครับ หลังจากรดปุ๋ย มูลวัวหมักได้เก้าวัน ต้นโตเร็วมาก นะ โตเร็วจริงๆแล้วก็ใบเขียว เนี่ยได้แค่เก้าวันเองเนี่ย ขนาดเก้าวันนั่นเนี่ยดูมีดอกแล้ว ดอกออกแล้วเนี่ย เก้าวันครับปุ๋ยมูลวัวหมัก
เก้าวันอายุมะเขือน่ะหนึ่งเดือนกว่า มะเขือปลูกได้เดือนกว่าแล้ว
แต่มะเขือได้หนึ่งเดือนแล้วแต่ว่าเราเพิ่งจะทดลอง ปุ๋ยมูลวัวหมัก เมื่อตอนวันที่สี่ นี่ฮะ โตไวมาก ได้ผลจริงๆปุ๋ยมูลวัวหมัก ถ้าใครอยากได้สูตรก็ กด ติดตามด้วยแล้วก็มาขอขอสูตรได้ กดถูกใจกดติดตามเดี๋ยวมาขอสูตร ว่าหมักแบบไหนปุ๋ยหมักชีวภาพอันนี้เป็นปุ๋ยน้ำ แล้วจะมีแบบ หมักแบบ มูลวัวต่างหาก ต้นหมากเตี้ยก็ เขียวแล้ว ตอนแรกเหลืองอยู่ โอเคครับ จากเกษตร จากสวนเกษตรคนรักอิสระครับ